ที่หลายคนถามว่า
น่าสนใจ
ทำไมกองทุนหมู่บ้านสมัยคุณทักษิณอยู่
ครับ
บูมมากดีมากเอ้ยมันควรจะกลับมาไหม
มันก็ควรจะกลับมาพี่สำหรับหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าพี่เห็นปัญหาหลักของชาวนาส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแหล่งเงินทุนเนี่ยมันจะเป็นแหล่งเงินทุนนอกระบบ
เออ อืม อ่า ใช่
นะครับอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูง
ครับ
นะฮะแต่ว่ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยคือความพยายามในการที่จะให้เม็ดเงินและให้หมู่บ้านเนี่ยไปบริหารจัดการกันเอาเอง
อืม ครับ
นะครับซึ่งเมื่อก่อนก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเจ๊งแน่นู่นนี่ก็ยังอยู่มาได้นะฮะจนถึง
อ่าใช่
20 กว่าปีผ่านการรัฐประหารมาแล้ว
อ่า
2 ครั้งนะครับก็แปลว่าศักยภาพของการบริหารจัดการนะครับตัวเม็ดเงินใน
อืม
หมู่บ้านเนี่ยนะครับแล้วก็หลาย ๆ ที่ยกระดับไปเป็นธนาคารของชุมชนไปเรียบร้อยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ชี้ให้เห็นว่ามันได้ผลจริง
อืม
นะครับแล้วก็เป็นแหล่งเงินทุนอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึง
อืม
นะครับและบริหารจัดการกันเองด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เขาเรียกว่าเป็น
อืม
alternative
ครับ
financing
อืม
คือเป็นการให้การเข้าถึงเม็ดเงิน
ครับ
ซึ่งเป็นนโยบายที่มาจากรัฐดอกเบี้ยจะถูกกว่าตลาดเยอะ
อืม ครับ
ครับ